สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมมากับพี่แยมคนที่ทุกคนยังไม่เคยเจอนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่ทุกคนเจอพี่แยมนะครับพี่แยมก็อยู่หอเดียวกับผมนะครับเรียน Warwick เหมือนกันไหนเปิดหน้าต้องเปิดหน้า
โอ้ต้องมาหน้าเลย
เอ้ยผมไม่ได้เอาอ๋อผมมีแม็กลืมเอาแม็กมาเหมือนกันโชคดีว่าในนี้มี
ไม่หนาวหน้าเหรอ แม็กช่วยทำให้อุ่นนะ
ไอ้ พี่แยมนะครับ อยู่หอเดียวกับผมแล้วก็พี่กันนะครับตอนนี้ก็เป็นจริงๆมันเป็น second snow ก็เป็นเป็นวันที่สองแล้วนะแต่ว่า
ไม่มันคือหิมะแรก
<laughs> ของพี่แยมเพราะว่าเมื่อวานพี่แยมตื่นไม่ทันนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศคือขาวจั๊วะแบบขาวจั๊วะเลย จริงๆมันก็คือฝนนะเนาะ คือเนี่ยก็เปียกเปียกเปียกแล้วเดี๋ยวตอนนี้จะพาทุกคนไปเดินที่ Coventry Market Christmas Market เนาะก็เป็นเล็กๆแหละใน Coventry City Centre นะครับ ลื่นแบบ คือต้องบอกก่อนเลยครับว่าเมือง Coventry เนี่ยปกติแล้วอ่ะเขาบอกว่าหิมะจะไม่ค่อยตกคือจะตกปีเว้นปีใช่ปะแต่จริงๆอ่ะปีที่แล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ตกหนักขนาดนี้ไปถามเพื่อนที่แบบเขาเรียนปีที่แล้วแล้วปีนี้เขามาเรียนปอโทอ่ะคือเราโชคดีถือว่าเราโชคดี ไปเดี๋ยวไปดูนะครับว่า Coventry Christmas Market จะเป็นยังไงแล้วก็จะสวยแค่ไหน แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในส่วนของ Coventry University นะก็คืออยู่ในเมืองของ Coventry เลยเป็นไงพี่แยมแนะนำพี่แยมแนะนำ
ไม่รู้เลยอ่ะยังไม่มีอะไรเลย
<laughs> ใช่คือแบบผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่า
ไม่รู้จะแนะนำใครยังไงเลย
<laughs>
แนะนำว่าอย่ามา
ถ้าถ้าเรามา have a look อะคืออยู่ ตรงนี้นะครับก็เป็นแบบลานสเก็ตของ Coventry นะ เนี่ยครับคือเพิ่งเปิดมาได้สองสามวันนะ คือเดี๋ยวสักวันเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นนะครับใช่ไหม
แต่อาจจะไม่มีหิมะตกแล้ว
<laughs> หิมะตกเรื่อยๆช่วงนี้เพราะว่าพายุเข้านะครับ
อยากเล่นท่ามกลางหิมะ
เออสวยมากถือว่าสวยมาก แต่ต้องจองมานะเพราะว่า
ต้องจองเหรอ
ใช่ เห็นเขาเป็นสล็อตเหมือนกันไป นี่ครับก็คืออยู่ตรงกลางเมืองของ Coventry นะครับเป็น Coventry City Centre นะก็มีแค่นี้นะครับเสร็จแล้วด้านขวาก็จะเป็นพวกห้างต่างๆนะครับ อยู่ดีๆหิมะก็ตกหนักนะครับ กระเป๋าคอมนี่เปียกไปหมดแล้วตอนเนี้ย
อย่างนี้ก็จะดูขนดิ
เออดูดิ ไปก็คือมีเล็กเล็กเท่านี้จริงๆนะ
ใช่ครบ แล้ว
Christmas market ของ Coventry นะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใน Primark นะครับ คือเป็นห้างที่ของถูก
ถูก
คุณภาพใช้ได้เลยนะ ก็คือถูกมาก ถูก หิมะเข้าปาก
อร่อย
ไปครับทุกคนไป นี่นะครับ เข้ามาข้างในนะครับ ซื้ออะไรครับคุณ
ชุดนอนครับ หนาวอ่ะ
<laughs> เอาไม่ได้ชั้นหนึ่งเหรอ
อยู่ชั้นสอง
นี่นะครับ มาช้อปปิ้งนะครับ อยู่ข้างในเริ่มร้อนแล้ว ผมใส่มาเนี่ยโอ้โหร้อนมากตอนนี้เหงื่อเริ่มออก ทุกคนครับ มันตกหนัก โอ้ลื่นลื่น
ลื่นลื่นระวัง
ลื่นมาก มันตกหนักจนจนเกินไปแล้วตอนเนี้ย
ต้องกลับไปเอาแล้ว
ผมว่ารองเท้าผมก็ไม่น่ารอด
เปลี่ยนปะ
ไม่มีคู่แบบหนา
อ๋อ
ๆ ลื่นแค่ไหนไม่รู้แต่ว่าแบบ โอ้โห นี่ครับ ปั้นหิมะนะครับ คุณ วยมาก